สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย แต่ว่าช่วงนี้เรามาในโหมดของลิซ่ากันแบบยาวๆเลยนะครับเพราะว่ามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแล้วปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยไปเกิดขึ้นที่ดินแดนอันห่างไกลครับเราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนั่นก็คือซาอุดิอาระเบียฮะเขาจัดหนักจัดเต็มมากครับแบ็คพลิงไปในครั้งนี้เรียกได้ว่าทุ่มทุนกันมหาศาลจัดงานแบบอลังการครับนี่เป็นการจัดงานตามรายงานของซาอุดิอาระเบียนะครับที่จัดขึ้นในเมืองริยาดครับการแสดงครั้งแรกในราชอาณาจักรโดยก่อนหน้านี้โปรโมทครับว่าทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับการร้องเพลงผสมผสานจังหวะแรปและเนื้อเพลงที่น่าฟังจากกลุ่มที่โดดเด่นในเคป๊อปในความกระตือรือร้นของชาวซาอุดิอาระเบียครับแห่แหนกันเข้าไปครับแม้ว่าการแต่งกายเนี่ยจะไม่ใช่เคป๊อปนะครับแต่งในลักษณะวัฒนธรรมของซาอุดิอาระเบียนั่นแหละแต่วันนี้ฮะป้ายเชียร์น่ารักจริงๆครับหนูๆครับ Blackpink in your area <laughs> โอ้นี่นี่เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่นะฮะเนี่ยฮะทุกคนได้รับตั๋วเป็นที่เรียบร้อย ตั๋วเลยใบใหญ่มากครับ <laughs> ดูลักษณะโอ้ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ครับสื่อของซาอุดิอาระเบียบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่ามันโคตรคุ้มค่า และสิ่งที่พวกเธอทำเนี่ยนะมันดึงดูดสายตาเป็นอย่างมากทั้งเจนนี่จีซูโรเซ่นะครับที่เป็นคนเกาหลีใต้โดยกำเนิด และก็ลิซ่ามีเชื้อสายไทย โดยคอนเสิร์ตในริยาดเนี่ยนะครับก็มีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วเลยนะเนี่ยฮะคลุมหมวกมาเชียร์เลยครับถึงขอบสนามว่าการมาในดินแดนอาหรับมันมีความน่าหลงไหลอยู่มากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดตัวของลิซ่านะครับในโซโล่เดี่ยวของเธอมันนี่นะครับ stage เดี่ยวที่เราพูดถึงในทุกๆ อี พี เอ็ดเวิร์ดซาเลสนะครับที่อาหรับเนี่ยก็แบบกริบเหมือนกันครับแล้วเสียงแฟนที่แบบเชียร์เนี่ยนะฮะใส่ผ้าคลุมเชียร์กันเลยทีเดียวกรี๊ดแบบสนั่นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ แล้วก็ดูครับสายตาสีหน้าสวยในฉบับของอาหรับจริงๆนะครับดูแบบอินเตอร์บวกเข้าไปด้วยคือแบบโลกเปิดทุกอย่างเปิดนะคือต้องมอบฮอนคูไปแล้วล่ะครับงานนี้เสียงกรี๊ดขนาดนี้อารยธรรมเปิดนะทั่วโลกเปิดทุกอย่างนะแต่ว่าเธอวันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาในลักษณะที่เรียบร้อยพอสมควรนะฮะกางเกงนี่เคลือบขายาวไปก็ประทับชาวริยาดซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าซาอุนี่เขามั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ก็แบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มครับคุณดูพลุซะก่อนครับเป็นไงฮะฉายไปเลยสิจ๊ะยาวๆครับใครจะสู้ดินแดนซาอุดิอาระเบียครับเรื่องความอลังการเป๊ะปังความเวอร์วังในการโชว์ต่างๆมันดูมีมนต์ขลังอย่างมากครับและดูนะฮะจริตนี้ฮะลูบผมไปทีจ้ะแล้วสายตานี่คมประดุจดาบซามูไรครับพร้อมเชือดเฉือนดูดีลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งผมที่ยาวการแต่งหน้าอัน perform ก็ถือว่าประทับใจเดี๋ยวว่างๆนะแอดอาจจะมีคอมเมนต์ชาวซาอุมาให้ดูกันถ้าว่างนะเออแต่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่น่าประทับใจนอกจากที่แบงคอกของเราที่ซาอุไม่มีปัญหานะโอ้ยช้าซาอุจริงๆเออคิดเอาฟุตบอลยังเอาโรนัลโดกับเมสซี่ไปเตะกันที่นั่นได้เลย เออ อันนี้เขาเรียกว่าสายเปย์ของจริงนะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้หากท่านสนใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย วันนี้ไปกันแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ